When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up.
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง TNY Fighter นะ แล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นไอตัวน้องแพนด้ากันนะฮะ โอ้โห เริ่มเกมมาอ้าวยังแนะนำตัวไม่เสร็จเลยเปิดประเด็นกันละอ่ะนี่ซิปไปครึ่งหลอดสิครับจังหวะนี้แกก็ดึงแม่นมากเลยเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นไรกันครับเขาก็หยิบแก๊กกันมาเล่นทุกตาเลย เป็นเพราะไอตัวกระโดดมั้งเลยหยิบมาเล่นกันเนี่ย <laughs> จังหวะนี้ก็ปนคีปเลนกลางเสร็จแล้วผมก็ไปเลน Dark Slayer เลยแล้วกัน เพื่อนเรานี้รอดักคีปป่าเดียวเลย โอ้โห แล้ว ยืน offlane เอ้า ฝั่งเขามีเมียสองตัวเนี่ย เพิ่งสังเกต โอ้ ตายแล้ว มาก้ายืน offlane ซะด้วย ค่อยๆเล่นดีกว่า เราเคลียร์ creep ดีกว่า ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น โอ้ยด้านบนเขายังไงอะโอ้โห แก๊กเจอ ทูเลน จะรอดแม่นั่นน่ะ อึดไว้นะแก๊ก ผมกำลังไปช่วย รอแป๊บนึงนะแก๊ก ผมกำลังไปช่วย อึดไว้ อึดไว้ ดึงมันไว้ อย่างนั้นแหละ ล่อมันเอาไว้ โอ้โห แก๊กเราไม่รอดนะ ไม่เป็นไร ผมเก็บซากให้ละ อุ้ย ยังไงเนี่ย เตียวเซียน อ๋อ รอดอยู่ รอดอยู่ ไป ผมไปเคลียร์เลนต่อก่อนดีกว่า ไม่มากันกล้ายังไงเนี่ย จะมาตัด buff แล้วเหรอ เอ้ยไม่ได้หรอ มี เจ้ากระต่ายน้อยอยู่ เดินคุมเชิงให้เพื่อนไปเรื่อยดีกว่าเรา ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น เกมนี้ก็เราก็รอ มีของสักหน่อยนะฮะ เราค่อยไปบวกกับเขา เพราะว่าของไม่มี damage แพนด้ามันก็จะไม่จัดเท่าไหร่ ช่วงไม่ค่อยมีของเนาะ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น แต่เลนบนนี้เขาประเด็นเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวกำลังผมจะไปดีเปล่านะเคลียร์เลนกลางก่อนดีกว่า ค่อยขึ้นไปรอผมเวล4ก่อนผมค่อยขึ้นไปโอ้โหเกือบโดน ต้นเกมนี้เป็นไปได้ก็อย่าไปบวกกับมันก้ามาเลยเนาะ เพราะถ้าบวกกับมันแล้วก็โดนเก็บ stat ทีเนี่ยแบบ เลือดผมก็หายไปเยอะอยู่เหมือนกัน จังหวะนี้ก็ ให้กระลอกโอ้โห ยังไงครับจังหวะนี้สลิม ยิง ยิง ไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าไปจัดการมันเองตายไปสิ อุ้ยป้อมยิงป้อมยิงอุ้ยเจ็บ อ้ายป้อมยิงแรงมาก เลือดเหลือข้อเดียวโหจะบ้าตาย เอาละผมโอ้โหตูเลนก็เกินไป สลิมเราตายเลย สลิมกดเกิดเลยทีเดียวเชียว ไงเตียวเซียน ขังได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรผมมันเก็บซากให้มันแข็งไว้อีกโอ้โหอันติมาพอดีเลยจังหวะนี้เหยียบซะเลย <laughs> เหยียบ เขาไม่รู้เลยไงว่าผมจะมาเนี่ยตูเลนเขาโห จะบวกเดียวเลย ตอนนี้เราก็ฟาร์มแบบโอ้โหมากันก้า หมดไปตั้งข้อหนึ่งเลือดผมอันตี โอ้เลือดผม แย่เลยเนี่ย หายไปทั้ง2ข้อเนี่ย เพื่อนเรากำลังจะเอามังกรกันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอคีปเล็กสักหน่อยแล้วกันเนาะ ไปเคลียร์เลนกลางก่อนดีกว่าตารอบนี้ ยังไม่5นาทีเราก็ปล่อยเลนล่างได้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะป้อมไม่แตกง่ายหรอกถ้ายังไม่5นาที นี่โอ้โหด้านบนมีประเด็นแล้วผมต้องขึ้นไปแล้วว่ะ ผมต้องขึ้นไปให้ได้สักตัวหนึ่งแล้วว่ะแป๊บนึงนะเพื่อนผมกำลังขึ้นไป โอ้โหทายาเตะ แพทก่อนนี่คือตายเรียบแล้วเนี่ยฝั่งเรา เหยียบโดนไหม โอ้โหได้ตัวเดียวมือมันลื่นอ่ะ กดไม่ทัน ไม่งั้นได้หมุนได้ไฮยาเตะแล้วโอ้โหมือผมลื่น บ้าเลย โห สงสัยต้องหาฟิล์มมาติดใหม่แล้วมั้งเนี่ย มือลื่นเหลือเกิน จังหวะนี้ครับโดนไปสิครับ execute ไป ไม่โดนผมงั้นโดน execute ผม <laughs> ทุเรน ทุเรนบอกเจอพุ่มไม้กินคนซะแล้ว ผมจะยืนแบบนี้จริงเหรอเนี่ย เอาน้องเสกกลับบ้านเลยดีกว่าไหมเนี่ยผมเนี่ย ผมไปเลนกลางเลยดีกว่า ไปเคลียร์เลนกลางก่อน โอ้โห ไม่เราไม่ได้บวกจากนาย เราแค่ขู่นายเล่นทำไมนายไม่กลัวเราเลยอ่ะ โอ้โห คิวกอด <laughs> คิวกอดมันไม่กลัวผมเลยครับท่านผู้ชม <laughs> กระโดดขู่มันเฉยๆเนี่ย นี่ก็ไป เลนล่างสักหน่อยก็แล้วกัน เอาจริงแพนด้าเนี่ย ถ้าเวล12 แล้ว ulti มันจะแรงมากๆนะครับ ถ้าได้พวก ของ damage มาอย่าง Forest Tooth อย่าง OMR มาคู่กันเงี้ย เพราะยังไงต้นเกมเราก็ออกโบเคนอยู่แล้ว มันจะแรงมากช่วง late game จังหวะนี้เราก็ตีป้อมเลยฮะ เพื่อทีมเราจะได้ชนะด้วย เกมนี้เน้น safe มากๆจะดีกว่า จะได้แบบว่า ไม่ทำให้เพื่อนต้องลำบาก แต่ว่าสลิมเรานี้บวกยับเลย บางก้าเกือบตายนั่นน่ะสลิมเองก็เกือบตายเหมือนกัน จังหวะนี้จะมีใครเดินมาไหม ไม่มี ผมจะไม่ช่วยสลิมทันไหมนะ แต่สลิมเรารอดแล้วแหละ แต่จังหวะนี้ผมอยากได้คิวกอดว่ะ เฮ้ยงัดไม่โดน โอ้โหเหยียบไม่โดนอีก เอาโดนอยู่นี่หว่า เอ้า มันหนีไม่ได้อีก โอ้โห ทำได้แค่ต่อจริงๆอันติไม่มี <laughs> เหยียบบุดป้าเอ้ย เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิป เดี๋ยวเราไปเคลียร์ เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยบนดีกว่า เราไปเอาป้อมบน ให้เพื่อนดีกว่า จังหวะนี้เราจะ โอ้โห ตูเรนมันเห็นผมแล้ววะ มันเห็นผมจริงด้วยวะ มันหนีไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมเคลียร์กลางก่อน โอ้โห คิวกอด จะเอาอย่างเดียวเลยคนนี้เนี่ยยังไงเนี่ยฮะ โอ้ ผมก็เกือบตาย มันก็เกือบตาย สลิมช่วยยิงด้วยนั่นน่ะ สลิมหาย โดนกี่ตัวแล้วนั่นน่ะ3 ตัวพร้อมกัน รอดก็แย่ ไม่รอดก็แย่แล้ว เฮ้ยตูเลน นายไม่รู้เหรอว่าเรากำลังจะมานะตูเลน เพราะเรามาแล้ว หนีไปได้นะ หนีไปได้นะ หนีให้ได้ตลอดนะตูเลน อ้าว ไม่หนีเหรอตูเลน จบนะตูเลน โอ้โห โดนไปสิครับ ติดขี้ด้วย ติดขี้ด้วย โอ้โห ไม่หายให้เพื่อนไปสิ ตอนนี้เราก็ฟาร์มตังไปก่อน นี่ คิวกอดยังไง คิวกอดโอ้โห หนีเลยครับจังหวะนี้ เห็นผมกับสลิมช่วยกันทำ damage ก็เลือดคิวกอดก็หายไปเยอะนั่นน่ะ ยังไงครับอ้าวจังหวะนี้สวยครับขังสวย เอามันก้าก่อนเอามันก้าก่อนมันแรง ต่อไปเราก็จะเอาเจ้าไฮยาเตะโอ้โหไฮยาเตะ ถ้าแก๊ก แขนยาวกว่านี้นะไม่น่ารอดแล้ว เอามันก่อนเอามันก่อน คิวกอด โอ้โหเดลเซียนเกือบตาย โชคดีนะเดลเซียน ยังไงครับจังหวะนี้ เราผมว่าเอาป้อมดีกว่าโอ้โหมัน จะหนีรอดไปได้อีก ไฮยาเตะเอ้ย แล้วเรามังกรดีกว่าฮะ อ๋อ เดลเซียนไปบวกกับ ตูเรนตัวทำไมนั่นน่ะเดี๋ยวแก้แค้นให้ โอ้โห โอ้โหรอดไหมสลิมรอดอยู่รอดอยู่ เยอะเหลือเกินนะด้านบน ต้องขอโทษอภัยด้วยนะฮะผมอาจจะเลื่อนช็อตที่สลิมโดดหนีมาให้ดูหน่อยดู minimap ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผม ไม่มีจังหวะให้เลื่อนโอ้โหใจเย็น คิวกอด คิวกอด ไอเราก็สนใจแต่เลนกลางเราไม่ได้มองเลยโหไอ้บ้า เอา ดูดไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก๊กไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา จัดตรงนี้ให้เก็บตูเลนให้ก่อนเลยตัวแรก ต่อด้วย เอามันก่อนเลยคิวกอดแค้นมันมาก ซุ่มป่าเนียนมากเลยคิวกอดโอ้โหตานี้กะจะไม่ตายหน่อย ตายเฉยเลย แย่เลยผม ไม่เป็นไร เอาป้อมปลอบใจก่อน ตอนนี้ เดี๋ยวเอาป้อมปลอบใจก่อน ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีใครอ๋อมีคนมากันละ ซิปมากันละ เพื่อนๆเอาเลนกลางเลยเพื่อน นี่ไงโอ้ยโอ้ยอะไรเนี้ย เลือดผมหายไปไหนตั้งครึ่งหลอดเนี่ยโอ้ย กลับบ้านก่อนเด้อ อย่าเพิ่งบวกกันเด้อแต่บวกไปก็บวกก่อนเลยนะเพื่อน ผมขอกลับบ้านไปเติมเลือดก่อน เลือดหายไปครึ่งหลอดโหย โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เขามาละ รอมานานนะเนี่ย อ้าว แก๊กตายเลย อ๋อ สวยครับเพื่อนสวยครับเพื่อน เดี๋ยวผมไป ดูล่างให้ครับเพื่อนๆ จริงๆ ในเกมนี้ผมสามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนๆได้นะฮะแต่ว่า ไม่เอาดีกว่า ผมกลัวเขาว่า อันนี้อะไร อังก้าเสร็จผมละ ต้นเกมผมไม่กล้าบวกเท่านั้นแหละแต่เลทเกมมาคุณก็ไม่รอดผมแล้วล่ะนะคุณมังก้า เมื่อกี้พูดถึงไหนละอ๋อผมว่าจะเปิดไมค์คุยกับเพื่อนๆสักหน่อยละแต่ว่า ด้วยความที่แบบ มันที่ผมเปิดไมค์ตอนนั้นผมก็ ด้วยความที่ไมค์มันช็อตด้วยเนาะ ก็เลยไม่ได้คุยกับเพื่อนในเกมเลย ก็เลยได้มาอัดเขียนเสียงพากย์แทนวันนี้แทน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้วันหน้าผมได้ไมค์ตัวใหม่มาก่อน ผมค่อยคุยกับเพื่อนๆในเกมกันนะครับ จังหวะนี้แก๊กดึงไหมโอ้โหไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาป้อมล่างให้ คิดไปเร็วสิเดินช้าจัง เอ้ยเอ้าคิวกอด จะเนียนบนเหรอ ไม่เป็นไรเนียนไปเนียนได้เนียนไป จังหวะนี้ไงแก๊ก แก๊กโอ้โหดูสวยแบบนี้เราก็ต้องกระโดดเหยียบ เหยียบสามสยองขวัญ จังหวะนี้ก็ไม่รอช้ารับจบเลยว่ะ เดี๋ยวเลทเกมมาเรายากรีบจบก่อนโอ้โหตีป้อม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  โอ้โหจบสักที เกมนี้ก็ฝั่งเขาดูเหมือนว่าไม่เข้าใจกันด้วยนะครับเลือกการเลือกตัว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ โอ้โห ผมสร้างความเสียหายแค่ 20% เอง ผมได้เอ็มได้ไงวะ อ๋อผมเดินเกมบ่อยสินะอ๋อฝั่งเขามีเมจ2ตัวมิน่าล่ะ <laughs>